เมื่อคุณแม่มาคลอดเข้ามาอยู่ในห้องคลอดสิ่งนี้ที่คุณแม่จะต้องเจอ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ที่คุณแม่จะต้องเจอเมื่อเข้ามาอยู่ในห้องคลอด คุณแม่ที่ต้องการคลอดเองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในกระบวนการนี้นะคะ ซึ่งเมื่อคุณแม่เข้ามาอยู่ในห้องคลอดเนี่ย จะต้องปากมดลูกเปิดประมาณ 3-4 เซนขึ้นไป ถ้าปากมดลูกเปิดประมาณ 1-2 เซนหรือว่าเพิ่งเริ่มเปิด แล้วก็ยังไม่ได้เจ็บถี่ขึ้นแรงขึ้น หรือยังไม่ได้เจ็บจริงที่จะมาคลอดเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อคุณหมอประเมินหรือตรวจภายในแล้วเนี่ย ก็จะให้กลับบ้านก่อน ซึ่งอยู่ในระยะ latent phase แต่เมื่อไหร่เข้า active phase ก็คือ 3-4 เซนขึ้นไป คุณแม่ถึงจะได้เข้ามาอยู่ในห้องคลอดหรือว่าทำการ admit นั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะที่คุณแม่จะต้องเจอเมื่อคุณแม่เข้ามาอยู่ในห้องคลอด สิ่งแรกเลยนะคะก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้าของโรงพยาบาลนะคะ ไปคลอดโรงพยาบาลไหนก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของโรงพยาบาลนั้น พร้อมกับการทำความสะอาดร่างกายนะคะทำความสะอาดหน้าท้อง แล้วก็การโกนขนบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์เพื่อง่ายและก็สะดวกต่อการเย็บแผลนั่นเองค่ะ สิ่งที่2นะคะก็คือการตรวจประเมินสุขภาพของทารกในครรภ์เช่น การฟังเสียงหัวใจลูก การตรวจประเมินภาวะท้องปั้นแข็งถี่แค่ไหนนะหรือว่าประเมินตรวจสุขภาพลูกต่างๆ เช่นการทำ NST นะคะซึ่งจะใช้ประเมินการท้องปั้นแข็งของมดลูกหดรัดตัวถี่แค่ไหน ลูกดิ้นดีแค่ไหนนั่นเองค่ะ สิ่งที่3นะคะก็คือการตรวจภายในนะคะซึ่งคุณแม่ที่คลอดเองทางช่องคลอดจะต้องได้รับการตรวจภายในเป็นระยะ เพื่อประเมินปากมดลูกนะเพื่อประเมินส่วนนำเพื่อประเมินภาวะน้ำคร่ำความบางความหนา หรือว่าการเปิดของปากมดลูกนั่นเองค่ะ คุณแม่จะได้รับการตรวจภายในเป็นระยะตามแนวทางของคุณหมอคุณพยาบาลที่เฝ้าคลอดนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือเมื่อคุณแม่เข้าสู่ระยะของ Active Phase ปากมดลูกเปิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยคุณแม่ถ้าถุงน้ำคร่ำยังไม่แตก คุณก็จะได้รับการเจาะน้ำคร่ำนะคะเพื่อที่จะให้น้ำคร่ำแตกปากมดลูกจะได้เปิดเร็วขึ้นจะได้คลอดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่5นะคะก็คือให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำเพื่อให้สำหรับคุณแม่นะคะป้องกันการขาดสารน้ำสารอาหาร หรือว่าให้น้ำเกลือเพื่อที่จะให้ยาเช่นยาเร่งคลอด ยาให้มดลูกหดรัดตัวต่างๆนะคะข้อที่6นะคะก็คือการได้รับการฉีดยาชา อาจจะฉีดก่อนที่จะตัดแผลฝีเย็บ หรือฉีดหลังจากที่คลอดลูกแล้วนะคะทำการก่อนที่จะทำการเย็บแผลฝีเย็บ คุณแม่จะต้องได้รับการฉีดยาชานะคะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ท้องหลังๆผ่านการคลอดทางช่องคลอดมาแล้ว อาจจะไม่ต้องมีการฉีดยาชา หรือว่าตัดแผลฝีเย็บก็ได้นะคะอาจจะคลอดโดยที่แผลช่องคลอดไม่ฉีกขาดก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะข้ามไปสำหรับคุณแม่ท้องหลังแต่ถ้าเป็นคุณแม่ท้องแรกนะคุณหมอก็จะทำการฉีดยาชาก่อนที่จะเย็บแผลนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่7นะคะคือเรื่องของการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีคุณแม่จะต้องมีการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีนะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการคลอดเองตามธรรมชาติเบ่งแบบไหนเบ่งอย่างไรเบ่งให้คลอดง่ายเบ่งให้คลอดไวโค้ชได้ลงคลิปไปแล้วคุณแม่สามารถไปย้อนดู ทีหลังได้เลยสำหรับการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีจะได้ไม่เหนื่อยฟรีๆนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่8นะคะก็คือเมื่อคุณแม่เบ่งคลอดถูกวิธีทำการตัดแผลฝีเย็บแล้วก็จะเป็นเรื่องของการคลอดลูกออกมานะคะเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยนะคุณหมอก็จะทำการตัดสายสะดือลูกนะคะเช็ดเลือดเช็ดไขต่างๆแล้วก็จะส่งลูกของเราเนี่ยค่ะให้กับพยาบาลที่ดูแลรอบนอกแล้วคุณหมอคุณพยาบาลที่ทำคลอดก็จะทำการคลอดรกให้สำหรับคุณแม่ เมื่อคลอดรกเสร็จแล้วก็จะเย็บแผลนี่คือเป็นการสิ้นสุดขบวนการนะคะของคุณแม่ที่เข้ามาอยู่ในห้องคลอดเพราะฉะนั้นใน8ข้อนี้คุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาตินะคะเข้ามาอยู่ในห้องคลอดจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้นั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณแม่ที่จะคลอดเองตามธรรมชาตินะคะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวมากมายอะไรซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงเราเมื่อตั้งท้องก็ต้องทำการคลอดลูกนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ